สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับ วันนี้ ผมได้ปลามานะครับนี่นะครับปลาจาระเม็ดตัวใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทอดนะครับท่านผู้ชม ทอดเสร็จแล้วทานกับ ยำมะม่วงนะครับ เป็นน้ำยำนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราบั้งปลาก่อนนะครับเมื่อกี้เราเอา พุงปลาออกแล้วก็มาบั้งปลานะครับ ครับท่านผู้ชมครับพอเราบั้งเสร็จเรียบร้อยซับน้ำปลาเรียบร้อยโรยด้วยเกลือนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ใส่เกลือ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาทำ ยำมะม่วงนะครับนี่นะฮะเราปอกมะม่วงก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา หั่นนะครับ น้ำที่จะเอาไปยำนะครับโดยเราจะต้ม น้ำตาลน้ำปลาผสมกันนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปยำกับ มะม่วงที่เราซอยเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับขั้นตอนนะครับใส่น้ำเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วใส่ น้ำปลานะครับท่านผู้ชม พอใส่น้ำปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ น้ำตาลนะครับ น้ำประมาณ1ถ้วย น้ำปลาก็ประมาณ3นะครับแล้วก็ น้ำตาลก็ประมาณ3นะครับจะออกหวานนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามะม่วงเราเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชมครับทอดปลาเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ปลาตัวใหญ่ ปลาย่างเลย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ปลาเราก็ทอดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นะครับปลาออกมาสวยงามมากครับ น้ำยำเราก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราเคี่ยว นี่นะครับน้ำตาล น้ำปลานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วมะม่วงเรา ซอยเรียบร้อยนะครับพริกขี้หนูซอยเรียบร้อย หอมแดงนะครับแล้วก็ถั่วลิสงครับ สวยงามมาก ตอนนี้เรามาทำน้ำยำกันเลยนะครับ ก็ใส่เลยครับนี่ฮะมะม่วงเราใส่เยอะครับมะม่วงเปรี้ยวอร่อยครับ ใส่หมดเลยนะฮะ หอมแดงครับ แล้วก็พริกขี้หนูนะครับท่านผู้ชม ใส่หมดเลยนะครับพริกขี้หนู เสร็จเรียบร้อยแล้วเรา น้ำเชื่อมที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ราดเลยนะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ หอมนะครับหอมน้ำปลาที่เราเชื่อมเมื่อกี้นะครับ ที่สดๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะโรยถั่วข้างบนนะครับ นี่นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ปลาทอดเรียบร้อย น้ำยำมะม่วงเสร็จเรียบร้อย ชิมกันเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ปลาทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราเป็นปลาจาระเม็ดนะครับวันนี้นะครับเราใช้ปลาจาระเม็ด แล้วก็ ยำมะม่วงเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับว่า ปลาทอด กับยำมะม่วงนะครับท่านผู้ชมจะอร่อย ขนาดไหนนะฮะนี่นะฮะปลาจาระเม็ดทอดนะครับแล้วก็ เราก็ นี่ ตักน้ำ ยำเลยนะครับ ราดบน ได้กินก็รู้นะครับว่า ราดบนเนื้อปลาทอดนะครับ อร่อยมากครับท่านผู้ชม นี่นะครับทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเสร็จแล้วเรา จัดน้ำยำราดนะครับ ใส่มะม่วงเข้าไปนะครับ ได้รสชาติของความเปรี้ยวของมะม่วงความมันของ ถั่วนะครับ ความหวาน ทุกอย่างนะครับเข้ากันมาก อร่อยมากครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถไปทำได้นะครับ ทำง่ายๆนะครับสไตล์เชฟณรงค์ ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ อร่อย